สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการจัดรูปภาพกันนะครับ วิธีการจัดรูปภาพเนาะจากที่เห็นของเพื่อนทำมานะฮะก็จะมีอยู่หลายแบบ บางคนก็จะให้รูปเนี่ยอยู่ด้านล่างของเนื้อหา แล้วก็จะมีแบบที่ให้รูปอยู่ด้านข้างนะฮะแล้วก็จะมีแบบที่รูปอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีคำอธิบายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันแต่ละอันว่าข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วมันก็ใช้ได้คล้ายๆกันนั่นแหละนะฮะแต่ก็จะมีหลักที่แตกต่างกัน ถ้าอย่างอันนี้ครับรูปอยู่ด้านข้างเนี่ยจริงๆแล้วไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าการที่รูปมาอยู่ด้านข้างเนี่ยทำให้เราจัดเนื้อหาตรงนี้ค่อนข้างยาก แล้วก็มันจะเปลืองพื้นที่ตรงนี้ครับเห็นปะเป็นพื้นที่ว่างๆอยู่เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วถ้าข้อความลงไปติดกันเนี่ยมันก็สามารถเพิ่มเนื้อหาได้มากกว่าทำให้มันประหยัดกระดาษนะครับ อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ไม่แนะนำให้ใช้แล้วเนาะงั้นอันต่อๆไปคนอื่นก็อย่าทำแบบนี้แล้วกันนะครับแต่ถามว่าอันนี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ เพราะว่ารูปกับหัวข้อมันตรงกันก็ถือว่าใช้ได้ แต่คนอื่นอย่าทำแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ควรเป็นแบบนี้เนาะ มันควรจะเป็นแบบนี้มากกว่า ซึ่งแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่ใช่แบบที่ถูกนักนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอะรูปแต่ละอันควรมีชื่อรูปหรือว่าคำอธิบายใต้ภาพแบบของอันนี้ แต่อันนี้ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยนะครับ วิธีการจัดอย่างของอันนี้นะครับ อย่างอันนี้เนาะ เอานี้ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะรูปกับตัวเนื้อหาต้องเว้นห่างกัน1บรรทัดครับ ก่อนที่จะแทรกรูปเนี่ยต้องห่างกัน1บรรทัดนะ และคำอธิบายภาพหรือชื่อภาพเนี่ยให้ติดกับตัวภาพไปได้เลย รูปภาพสั่งจัดกึ่งกลางด้วยนะครับ เนื้อหาคำอธิบายภาพก็สั่งจัดกึ่งกลางด้วย ตัวเนื้อหา นะฮะตัวเนื้อหาที่อยู่ถัดไปจากคำอธิบายภาพเนี่ยต้องเว้นด้วย1บรรทัดนะครับ ก็คือเว้นก่อนและเว้นหลังอย่างละ1บรรทัด รูปภาพสั่งจัดกึ่งกลางคำอธิบายภาพติดกับตัวภาพ นะครับ อันนี้ถึงจะถูก อันนี้ถือเป็นการแทรกภาพที่ดีเลยอะนะฮะคนเป็นแบบนี้ อีกแบบหนึ่งนะครับ อย่างของที่เพื่อนทำมาก็คือไม่มีชื่อภาพถามว่าครูอนุโลมให้ได้ไหมก็อนุโลมให้ได้ แต่รูปภาพคุณต้องสั่งจัดกึ่งกลางจริง ๆ วิธีการแก้นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยนะ มันไม่กึ่งกลาง ดูยังไงว่าไม่กึ่งกลาง ก็พอเวลาเราสั่งจัดชิดซ้ายเนี่ยครับ เห็นปะรูปมันไม่ไปชิดซ้ายเลยทีเดียว เนี่ยแสดงว่าถ้าเราสั่งจัดกึ่งกลางก็จะเป็นกึ่งกลางของระยะตรงนี้ ถึงตรงนี้เท่านั้น ก็จะไม่ถูกต้อง วิธีการแก้นะครับ ก็คือเอา cursor เนี่ยครับไปคลิกไว้หน้ารูปภาพก่อน แล้วกดปุ่ม backspace ครับ backspace คือปุ่มลบตัวอักษรเนาะ กดไป1ครั้งครับ รูปมันจะไปชิดซ้าย แล้วเราถึงจะสั่งจัดกึ่งกลางทีหลัง คราวนี้ครับจะเป็นกึ่งกลางที่เป็นกึ่งกลางจริง ๆ ไม่ใช่กึ่งกลางของช่วง paragraph นะครับ ดังนั้นใครที่มีปัญหาแบบนี้ก็แก้เนาะ เช่นเดียวกันครับ เราก็ต้องเว้นบรรทัดครับ เว้นบรรทัดเหมือนกัน ก่อนแทรกรูปภาพก็เว้นบรรทัด1บรรทัดนะฮะด้วย แล้วก็หลังรูปภาพก็อีก1บรรทัดนะครับ ถึงเราจะไม่มีคำอธิบายแต่ก็ต้องเว้นนะฮะ โอเคเนาะ หวังว่าทุกคนคงแก้ได้นะครับ คงทำได้เนาะ สวัสดีครับ